ใส่ป้ายข้างหลังให้ด้วยนะ ใส่ป้ายให้พี่หน่อย สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆแฟนเพจร้านเจริญประดับยนต์นะคะ เดี๋ยวเราส่งงานติดตั้งตัวชุดกันชนหน้ากันชนท้ายนิดนึงนะคะสำหรับคันนี้จะเป็น Toyota Revo นะคะ ลูกค้าเลือกเป็นหน้าโรกนะคะ กับตัวกันชนท้ายนั่นเองค่ะ ก็เดี๋ยวพาดูนิดนึงนะคุณพี่สำหรับใครที่เป็นรถใช้งานก็ตามนะคะ หรือว่าจริงๆอยากจะแต่งหล่อเนาะได้หมดเลยนะคะ ก็จะมีตัวสินค้าให้เลือกหลากหลาย แต่ว่าทางนี้จริงๆ ถ้าคุณพี่ดูคลิปแล้วรู้สึกว่าชื่นชอบรุ่นนั้นรุ่นนี้จังเลยนะคะ อยากจะได้ เช็คกับเราก่อนนะคะ เพราะว่าเผื่อบางอย่างมารายการมันอาจจะต้อง pre-order ลูกค้าจะได้มาไม่เสียเที่ยวเนาะ เพราะว่าสินค้านะตอนนี้ค่ะ คือเราสต็อกได้ไม่ครบทุกแบบทุกยี่ห้อจริงๆเนาะ ก็จะรบกวนแนะนำว่าให้เช็คกับเราก่อนนะคะ เผื่อว่าลูกค้าอยากจะนัดวันเข้ามานะคะ ก็จะได้ติดตั้งไปให้เสร็จสรรพทีเดียว ไม่ต้องเข้ามาหลายรอบนะคะ ก็สำหรับตัวกันชนเสริมหน้านะคะ ลูกค้ามีโจทย์ก็คือไม่อยากได้แบบมีเขาเนาะ ก็จะเป็นในส่วนของคันนี้นะคะ เป็นรุ่นนี้เลยสำหรับตัวโรกจะรองรับไฟนะคะ ไฟก็คือจะใส่ไฟเพิ่มได้ในอนาคตนะคะ กรณีถ้าคุณพี่เนี่ย อย่างบางคันไม่มีไฟตัดหมอกนะคะ อยากจะเพิ่ม accessory ที่ตัวกันชนแทนนะคะ ก็มาใส่เป็นไฟเพิ่มตรงนี้ก็ได้นะคะ แล้วก็รองรับในส่วนของตัวระบบเซ็นเซอร์เดิม ตัวนี้ถ้ากรณีคุณพี่มีเซ็นเซอร์ด้านหน้าเขาจะไม่บังเซ็นเซอร์นะคะ สามารถใส่กับตัว Rocco ได้ด้วย เพราะว่าถ้าเป็นรุ่นแบบมีเขาเนี่ย มันจะบังระยะเซ็นเซอร์ พอใส่เข้าไปแล้วค่ะ มันจะทำให้เซ็นเซอร์มันรวนเนาะ ก็จะไม่ค่อยตอบโจทย์เท่าไหร่นะคะ ก็อาจจะตอบโจทย์กับรถที่ไม่มีเซ็นเซอร์มากกว่า หรือ ใส่กับไม่ใช่สิ เนี่ยไม่ได้กินข้าวเอาใหม่ ก็คือจะสามารถรองรับกับรถที่มีเซ็นเซอร์ได้นะคะ บริเวณด้านหน้าเนอะก็สามารถติดตั้งได้นะคะ ไม่ต้องกังวล ถ้าใครอยากจะได้ใส่กับรถอะไรก็สามารถสอบถามเข้ามาเพิ่มเติมได้นะคะสำหรับตัวกันชนเสริมหน้าแบรนด์ Outlander นะคะ รุ่นโรกนั่นเอง ก็ติดต่อตาม contact ได้เลยนะคะ ถัดมาค่ะ เดี๋ยวพาดูกันชนท้ายด้วยนะคะ ไปไวนิดนึงจะได้ไม่ ว่อนเวอร์นะคุณพี่ สำหรับตัวกันชนท้ายนะคะ ท้ายที่เห็นตัวนี้จะเป็นรุ่น R03 นะคะ ก็กำลังเก็บรายละเอียดพวกงานระบบไฟนะคะ ในเซ็ตเนี่ยก็จะมาพร้อมตัวไฟถอยนะคะ แล้วก็จริงๆถ้าพี่ๆท่านใดรู้สึกว่าไฟเราอาจจะไม่ได้จำเป็นต้องใช้นะคะ จะใส่เป็นตัวรุ่นแบบไม่มีไฟก็ได้นะคะ มีราคาน่ารักพร้อมเสิร์ฟนะคะ ก็เริ่มต้นเพียง 5,500 เนาะ แล้วก็กรณีถ้าคุณพี่ไม่อยากได้ห่วงแดงนะคะ จะ รับเป็นส่วนลดก็ได้นะคะ แต่ว่าจริงๆในเซ็ตเนี่ยจะประกอบไปด้วยตัวห่วงแดงนะคะสำหรับตัว R03 รุ่นที่มีไฟ ไฟก็จะเป็นรายละเอียดของตัวไฟถอยนะคะ แล้วก็มีไฟ2ป้ายให้ถูกต้องตามกฎหมายเลย รองรับฟังก์ชันของงานลากนะคะ สามารถบิวหัวบอลเพิ่มได้ ใส่ตัวปลั๊ก7 way ได้นะคะ แล้วก็ด้านบนเนี่ยก็จะเป็นลายฉลุแบบนี้ วัสดุเป็นเหล็กนะคะค่ะยึดมาตรฐานหนา 6 มิลค่ะ งานอกข้างกระชับรับตัวรถตรงรุ่นแชสซีใครแชสซีมันนะคะ แต่ว่าจะไม่รองรับอย่างเดียวก็คือตัว blind spot กรณีรถคุณพี่เป็นรถรุ่นใหม่ ตัวท็อปนะคะ มีตัวระบบ BSM นะคะ หรือว่าเซ็นเซอร์อัจฉริยะเนาะซึ่งเดี๋ยวนี้รถตัวท็อปๆเขาจะให้มาด้วยนะคะ แน่นอนว่าตัวนี้จะยังไม่รองรับ ก็จะเป็นกันชนที่ rate ราคาสูงกว่านี้หน่อยนะคะ ก็จะเป็นงานแบบ high brand ขึ้นไปหน่อยนะคะ ก็จะอยู่ประมาณหมื่นกลางๆเนาะอันนั้นก็คือสำหรับตัวที่มี blind spot นะคะ ถ้ามีแค่เซ็นเซอร์ธรรมดารุ่นนี้ก็คือบิวได้นะคะ ไม่ต้องกังวล รายละเอียดการเก็บงานนะคะ เราเดินสายไฟเก็บสายไฟร้อยกระดูกงูพัน cable tie ให้นะคะ ไม่ต้องกลัวเลย ก็เพื่อป้องกันระบบไฟในอนาคตนะคะ ไม่ให้โดนสัตว์กัดแทะนะคะ แล้วก็ ใช้สายไฟในเรื่องของงานประดับยนต์โดยเฉพาะนะคะ แล้วก็วัสดุอย่างที่บอกตัวนี้เป็นเหล็ก เพราะฉะนั้นแข็งแรงกว่ากันชนเสริมธรรมดาที่เป็นแบบโครเมียมนะคะ แน่นอนเผื่อว่าใครใส่แบบเดิมมาแล้วรู้สึกว่า มันไม่ค่อยช่วยป้องกันเท่าไหร่นะคะ หรือของเดิมมันชำรุดเสียหายนะคะ อยากจะได้อะไรที่มันแข็งกว่าเดิมเนาะก็ลงทุนกับกันชนก็ดีคุณพี่เพราะว่าอย่างน้อยเนี่ยถ้าเกิด อุบัติเหตุเฉี่ยวชนนะคะ มันก็ป้องกันได้ดีกว่า แล้วก็แข็งแรงกว่า rate ราคาอาจจะแรงกว่านิดหน่อย แต่ว่าก็คุ้มกว่าแน่นอนนะคะ พวกนี้เป็นอ c เซสซอรี่ที่เราไม่ได้เปลี่ยนกันบ่อยอยู่แล้วเนาะคุณพี่ แต่ว่าไหนๆจะเปลี่ยนทั้งทีก็เลือกให้มันคุ้มดีกว่านะคะ สีเป็น powder coat นะคะ เป็นสีดำด้านแบบนี้เลย สวยงาม แล้วก็น้ำหนักไม่เยอะมากนะคุณพี่ประมาณ 40 โลนะคะ จริงๆ ถือว่า น้ำหนักเนี่ยน้อยกว่าหนูอีก <laughs> นะคะ อย่างเราผู้หญิงหนึ่งคนนะคะ ก็ หนักโดยทั่วไปก็ 45 46 17 18 19 50ไล่ไปคุณพี่ลองดู บางคนจะกังวลว่าอุ้ยหนักกันชนหนักนะคะคุณพี่หันไปมองนิดนึงนะคะ คนที่นั่งไปกับเราบางทีอาจจะหนักกว่า <laughs> เพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลนะคุณพี่มันไม่ได้หนักขนาดนั้นนะคะ ผู้ชายหนึ่งคนเนี่ยน้ำหนักมาตรฐานชายไทย 55 60 โลแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ามีคนนั่งท้ายกระบะหนัก 50-60 โลหนักกว่ากันชนแล้วนะคะ เพราะตัวนี้เนี่ยจริงๆน้ำหนักมันไม่ได้มากขนาดนั้นนะคะ เพราะฉะนั้นก็ ไม่ต้องกังวลนะคะ แต่ถ้าใครเป็นสายซิ่งอะเราเข้าใจ เพราะว่าสายซิ่งเนี่ยเขาก็จะไม่ชอบอะไรที่มันหน่วง ห้อยท้ายอยู่แล้วนะคะ รถยิ่งเตี้ยยิ่งมีประสิทธิภาพในการทำความเร็วนะคะ แต่ว่าอันนี้มันก็อยู่ที่แต่ละบ้านนะคะ แนวทางในการใช้รถแต่ละคันไม่เหมือนกัน แต่ถ้าเราเป็นเน้นแบบว่าใช้งานเน้นบรรทุกนะคะ แล้วอาจจะเคยแบบมีอุบัติเหตุเฉี่ยวชนโดนชนท้ายนู่นนี่นั่นแล้วรู้สึกกังวลใจและการใส่กันชนท้ายก็ เป็นเรื่องที่ ช่วยป้องกันได้อีกชั้นหนึ่งนะคะ อย่างหนูอย่างเงี้ยขับรถเล็กๆอะคุณพี่รถมาด้าขับไม่เป็นด้วยนะ ก็คือ <laughs> แต่ว่าเราเคยประสบเหตุโดนจิ้มตรูดมานะคะ โดยที่มันเป็นเหตุการณ์ไม่คาดฝันเนาะเราอยู่ของเราดีๆแน่นอนคนโดนชนท้ายบางทีมันก็เป็นเหตุการณ์ที่เราไม่ได้ผิดอะไรไม่คาดฝัน ไม่มีใครอยากให้เกิดนะคะพอมันเกิดขึ้นเราก็รู้สึกว่าเอ้ยถ้ามันมีอะไรที่ป้องกันด้านท้ายได้ก็ย่อมดีกว่านะคะยิ่ง accessory พวกนี้มันเป็นงานตรงรุ่นอยู่แล้วคุณพี่ใส่ได้เลยโดยที่ไม่ต้องดัดแปลง ถ้าเราเบื่อวันนึงอยากจะขายรถก็ตามนะคะ หรืออะไรก็แล้วแต่ ก็อยากจะถอดออกก็ถอดได้นะคะ เพราะว่ามันก็อย่างน้อย ไม่ต้องไปเจาะที่ตัวถังตัวแชสซีก็ จบๆนะคะสำหรับใครที่อยากได้เนาะกันชนท้ายก็เป็นอีกแนวทางหนึ่งนะคะ เอาไว้สำหรับป้องกันรถโดยเฉพาะเลย แล้วรุ่นนี้เหยียบขึ้นลงได้นะคะ สะดวก เพราะฉะนั้นก็ตอบโจทย์ได้ดี เอากระดาษออกได้เลยฮะ ใครสนใจนะคะ สอบถามเพิ่มเติมตาม contact ที่หนูขึ้นไว้ได้เลยนะคะ หน้าร้านจะอยู่ในซอยพหลโยธิน 119 นะคะ ก่อนถึงสนามมวยรังสิตเนาะ ขับมาประมาณ 50 เมตรจากปากซอยนะคะ แล้วก็พี่ๆท่านใดที่มี plan นะคะ อยากจะได้ชุดแต่งแบบ accessory รอบคันหล่อๆ จุกๆ เนาะก็สามารถสอบถามเข้ามาเพิ่มเติมได้เลยนะคะ ขอบพระคุณสำหรับการรับชมนะคะ สวัสดีค่ะ